เสร็จแล้ว เนี่ยครับ ก็จะมีมุมนู้น มุมนู้นที่เกี่ยวยังไม่เสร็จไอ้ที่เกี่ยวไม่หมดพูดผิด นะรถเกาะหนวดกุ้งมัน เกาะไม่โดน ก็จะเอาข้อเกี่ยวมาเกี่ยวริมๆตรงนี้เห็นไหม นี่คือคือผลของการที่ รถมันเกาะไปไม่หมดนะ เกี่ยวเสร็จแล้ว เนี่ยตาก เพิ่งวันแรกตากวันแรก อีกกองก็อยู่มุมนู้น นู่นนะ อีกกองก็อยู่ข้างบนนะ อันนั้นตากไว้ข้างบน นะ เกี่ยวเรียบร้อยแล้ว เนี่ย ข้างบน เมื่อวานไล่ไล่จับหนูตัวใหญ่มาเริ่มเทิมเลย ตากไว้ข้างบน นะ อันนั้นกองโน่น อันนั้นกองข้างบน ปีนี้ข้าวหอมมะลิหมดเลย แต่ดูเหมือนครึ้มๆนะนะ ตกหรือไม่ตกก็รอลุ้นกัน ถ้าตกมาตัวนี้ก็ซวย แต่ในน้ำปลาเยอะนะ ปลาเยอะเลย ใครมาจับก็มาจับได้นะ ไม่ใช่ปลาเลี้ยงนะปลาแบบมาตามธรรมชาตินะเยอะเลย เนี่ยครับ โอเคครับไว้เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับผมสวัสดีครับ